ชนเผ่าทิเบตหรือว่าชาวทิเบตนะคะคือประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะคะความเป็นอยู่ของปัจจุบันเป็นแบบไหนวันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะเจียวเป็นคนจีนค่ะช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ตอนที่เจียวพูดเรื่อง 56 ชนเผ่าของประเทศจีนนะคะคือแต่ละคลิป ก็หลายๆคลิปก็มีอยากรู้เรื่องเล่าของ ชนเผ่าทิเบตเขาคือเป็นยังไงนะคะแล้ววันนี้เจียวก็จะมาทำให้นะคะแล้วเจียวคิดว่าคนไทยหลายๆคนนะคะก็เคยได้ยินคำว่าชาวทิเบตใช่ไหมคะชาวทิเบตเนี่ยภาษาจีนเราเรียกว่าจ้างจูนะคะอ่าเป็นจ้างจู ถ้าเรายังไม่ค่อยคุ้นเคยเอ๊ะเป็นชนเผ่าอะไรนะคะคือเรา พอรู้ทิเบตไหมคะคือที่ที่จริงในแบงค์ห้าสิบหยวนของประเทศจีนนะคะอ่าด้านหนึ่ง ก็จะมีรูปของพระราชวังโปตาลานะคะอ่าเราเรียกว่าปูตาลากงซึ่งพระราชวังนี้นะคะก็เป็นพระราชวังที่อยู่บริเวณทิเบตนะคะหลายๆคนเข้าใจว่าโบตาลาเนี่ยเป็นวัดนะคะที่จริงไม่ใช่นะคะอ่าพระราชวังโปตาลาเนี่ยเป็นศูนย์กลางอำนาจสูงสุดของชาวทิเบตในสมัยโบราณนะคะคือในเมื่อก่อนแล้วถ้ายังไม่รู้โบตาลานะคะคือพระราชวังโปตาลาเจียวก็ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกซึ่ง ด้านหนึ่งก็คืออยู่ทิเบตนะคะคือบริเวณของทิเบตแล้วอีกด้านหนึ่งอยู่ประเทศนีปอลนะคะ ทีนี้เนี่ยมี เอฟ ซี ก็เคยคอมเมนต์กันถามนะคะคือบอกว่าสรุปทิเบตเป็นของประเทศจีนหรือเปล่านะคะคือเจียวก็ตอบสรุปให้ก่อนนะคะก็คือทิเบตเป็นบริเวณของประเทศจีนอยู่แล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนแล้วก็ชาวทิเบตก็เป็นชนเผ่าหนึ่งที่อยู่ใน 56 ชนเผ่าของประเทศจีนนะคะวันนี้เราก็มารู้จักชนเผ่านี้จากสองด้านก็คือความเป็นมาในอดีตกับความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะตอนนี้เราเข้าเรื่องที่หนึ่งก่อนนะคะความเป็นมาในอดีตนะคะคือชนเผ่าเอ่อชาวทิเบตนะคะคือที่จริงกลุ่มบรรพบุรุษของชนเผ่านี้นะคะคือตั้งแต่ สี่พัน กว่าปีที่แล้วนะคะคือเขาก็พักพักอาศัยอยู่แถวบริเวณแม่น้ำยาลูซัมบอนะคะอ่าภาษาจีนเราเรียกว่าหยาหลู่จางปูเจียงนะคะอ่าซึ่งเป็นกลุ่มชนเผ่าที่เขาอ่าทำนาทำเกษตรนะคะอ่าที่จริงเมื่อก่อนก็ไม่ใช่ว่าทำนาทำเกษตรหรอกคือตั้งแต่แรกที่จริงก็คือคล้ายๆชนเผ่าอื่นนะคะก็คือเป็นชนเผ่าที่ทำชีวิตแบบล่าสัตว์นะคะล่าสัตว์แล้วก็ไปเก็บพวกผลไม้เก็บพวกผักเก็บอันนั้นอันนี้ที่ในป่านะคะคือเขายังแบบปลูกข้าวอะไรไม่เป็นหลังเรามาถึงจะเป็นกลุ่มอย่างนี้นะคะที่ที่อ๋อเริ่มปลูกข้าวเริ่มทำเกษตรเราก็เริ่มอยู่แบบนี้นั้นนะคะแล้วในหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์ของ ราชวงศ์ฮั่นนะคะคือเขียนว่าที่จริง บรรพบุรุษของชาวทิเบตนะคะคือเป็นสายหนึ่งนะคะสายสายหนึ่งของคนเชียงโบราณที่ชื่อคำว่าซีเชียงนะคะอ่าคนเชียงโบราณนี่พูดถึงเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นชนเผ่าแบบเก่าแก่นะคะหลายๆชนเผ่าที่ในปัจจุบันนี้ก็แตกแยกออกมาจากคนเชียงโบราณนะคะแล้วก็ซึ่งคนเชียงโบราณที่อยู่ภาคบริเวณ ที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตนะคะคืออยู่แต่ละที่เนี่ยเขาก็แตกเป็นหลายสายแล้วก็ชื่อก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วซึ่ง กลุ่มที่ชื่อซีเชียงเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มบรรพบุรุษของชาวทิเบตนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาอยู่เป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้ว่าแบบรวมตัวกันแบบเป็นก้อนเดียวกันนะคะในสมัยก่อนคือกลุ่มบรรพบุรุษของชาวทิเบตเขาแยกเป็นหกกลุ่มนะคะเขาเรียกว่าลู่ลิ่วเหมาหนิวปู้ลั่วที่จริงลิ่วก็คือหกนะคะเหมาหนิวก็คือวัวจามารีคือเราก็รู้ว่าทิเบตมีวัวจามารีเยอะมากนะคะคือเขานับถือวัวจามารีด้วยอ่าแล้วก็ปู้ลั่วก็คือชนเผ่าก็คือเขาตั้งชื่อตัวเองเป็นแบบวัวจามารีอย่างเนี้ยแล้วก็มีหกกลุ่มใหญ่นะคะแล้วแต่ละกลุ่มนะคะก็อยู่ของตัวเองอยู่แล้วจนถึงปีคศหกร้อยสามสิบสามถึงอ่าแปดร้อยสี่สิบสองคือช่วงเนี้ย แล้วมีหัวเหมือนแบบหัวหน้านะคะคนหนึ่งชื่อทรงจ้านกันปูนะคะคนคนนั้นนะคะที่เป็นชาวทิเบตนะคะเขาจงสามารถเอาแบบหกกลุ่มนี้คะรวมเป็นก้อนเดียวกันได้แล้วก็สร้างอำนาจเขาเรียกว่าถูปัวเจิ้นเฉียนนะคะคือสร้างอำนาจชื่อถูปัวนะคะคือขึ้นมานะคะก็คือสร้างขึ้นมาได้คือเอาเป็นก้อนเดียวกันได้แล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นกษัตริย์ถูปัวอย่างนี้นะคะคือเป็นคนสูงสุดคนที่คงอำนาจของบริเวณถูโปหลังจากที่เขาสร้างถูโปขึ้นมาคือเขามีความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์กับราชวงศ์ถังนะคะมากเลยนะคะคือเป็นแบบเพื่อนสนิทมากก็คือไม่ว่าเรื่องการค้าขายการเมืองอะไรคือแบบเกี่ยวข้องกันมากนะคะเพราะฉะนั้นในปีคศหกร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยฮ่องเต้ของราชวงศ์ถังก็เลยส่งเจ้าหญิงคนนี้เจ้าหญิงวงนี้ที่ชื่อเหวินเฉินกงจูนะคะคือเจ้าหญิงเหวินเฉินเนี่ยไปแถวบริเวณทิเบตไปแต่งงานกับทรงจางกัมปูนะคะ ซึ่ง เจ้าหญิงวงนี้นะคะเราเรียกว่าเหวินเฉินเนี่ย ตอนที่เขาเข้าไปแต่งงานกับทรงจางกัมปูก็คือหัวหัวหน้าของ ชาวทิเบตนะคะคือช่วงนั้นนะคะคือราชวงศ์ถังคือเป็นเจริญมากนะคะคือมีมีชื่อเสียงเกือบทั่วโลกเลยนะคะคือทุกอย่างเจริญหมดเพราะฉะนั้นตอนที่เขาเข้าไปแต่งงานนะคะคือเขาเอาของของราชวงศ์ถังหรือว่าวิธีการผลิตที่แบบทันสมัยของราชวงศ์ถังบ้างวัฒนธรรมของชาว ชาวฮั่นบ้างนะคะคือคือพาคนหรือว่าพาช่างคือไป กับเหมือนแบบไปเป็นทีมงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นทำให้ บริเวณของทิเบตนะคะบริเวณทิเบตคือเจริญขึ้นมาด้วยคือเป็นอะไรหลายอย่างเช่นเขาเริ่มเป็นแบบอ๋อวิธีการสร้างกระดาษเป็นแบบนี้อ๋อวิธีการปลูกข้าวให้ได้ผลลัพธ์ดีกว่าคือเป็นแบบนี้คือเจ้าหญิงเหวินเฉินนะคะเขาสอนกลุ่มชาวทิเบตเป็นหลายอย่างนะคะเออเป็นหลายอย่างเพราะฉะนั้นจนถึงทุกวันนี้นะคะก็คนทั่วๆไปก็รู้จักนะคือเขาเล่ามาถึงจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะแต่หลังๆมานะคะคือประมาณคศเกือบเก้าร้อยปีอย่างนี้คือ ภายในทิเบตเองนะคะคือเขาก็เริ่มแตกเป็นหลายกลุ่มนะคะแตกเป็นหลายฝ่ายนะคะคือใครก็จะไม่ยอมเป็นภายใต้ของคนอื่นนะคะก็เลยเริ่มแตกเป็นหลายฝ่าย แล้วอยู่กันไปอย่างนี้มาจนถึงช่วงปีคศหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งคือเกิดอะไรขึ้นก็คืออาณาจักรมองโกก็คือราชวงศ์หยวนเขาเริ่มกินที่ให้ตัวเองใหญ่นะคะคือจนถึงกลางเอเชียนั่นเลยนะคะคือเป็นของราชวงศ์หยวนหมดนะคะแล้วก็จงเอาบริเวณทิเบตเข้าไปเป็นของตัวเองจนทำให้เป็นที่บริ ที่ควบคุมของราชวงศ์ทิเบตที่หนึ่งไปนะคะแล้วเขาก็ส่งพวกหัวหน้าที่เหมือนแบบพวกข้าราชการนะคะไปตั้งศูนย์เหมือนแบบไปตั้งรัฐบาลที่นู่นนะคะก็คือเพื่อบริหารเรื่องของทิเบตอีกทีนะคะแล้วหลังจากราชวงศ์หยวนไปถึงราชวงศ์ชิงก็เป็นอย่างนี้อ่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากจนถึงสงครามฝิ่น ก็คือปีคศหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะคะคือราชวงศ์ชิงช่วงนั้นคือราชวงศ์ชิงนะคะคือมีอะไรที่แบบที่ประชากรไม่ค่อยชอบนะคะที่ไปให้ที่ให้อะไรกับก็คือเขาเรียกว่าอำนาจของทางตะวันตกนะคะประเทศทางตะวันตกเข้ามาแล้วก็มายุ่งแล้วก็คือเอาที่อันนั้นนี่ไปประชากรก็ไม่ค่อยโอเคแต่ช่วงราชวงศ์ชิงเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ชาวทิเบตก็คือไม่ยอมเขาก็เลย จัดกลุ่มทหารทิเบตนะคะแล้วก็ไปสู้ด้วยแต่ในสมัยนั้นคือ อาวุธของชาวทิเบตก็ไม่ดีนะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นทหารเหมือนต่างประเทศที่แบบฝึกมาอย่างแบบอะไรอย่างดีอย่างนี้นะคะก็เลยสุดท้ายก็แพ้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่สั้นๆเนี่ยทิเบตก็เลยโดน พวกประเทศตะวันตกนะคะคือเขาออกไปสักช่วงหนึ่งแล้วสุดท้ายก็คือ กลับมาภายใต้การควบคุมของคนจีนเองอยู่ดีนะคะแล้วจนถึงปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งก็คือกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์นะคะซึ่งเป็นกลุ่มของประธานเหมาเจ๋อตงนะคะเขาก็เลยเข้าไปคุยกับ พวกชาวทิเบตที่เขาคุมที่ทิเบตอยู่แล้วนะคะสุดท้ายก็คือตกลงกันนะคะเอาโอเคจะ กลับไปก่อนเดียวกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วตอนนี้ชาวทิเบตก็คืออยู่ที่ไหนบ้าง อันนี้ก็คือเรื่องที่สองความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ชาวทิเบตนะคะ คือทั้งหมดที่อยู่ประเทศจีนคือประมาณเจ็ดล้านกว่าคนนะคะ โอ้ยเป็นกลุ่มชนเผ่าที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ เจ็ดล้านกว่าคนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะเขาอยู่เขตปกครองตัวเองทิเบตนะคะ แล้วก็อยู่มณฑลชิงไห่ อยู่มณฑลสีฉวนนะคะ อยู่มณฑลกานซู่ แล้วก็อยู่ เมืองเชียงเชียงกรีล่านะคะ เชียงกรีล่าคนไทยน่าจะเคยไปเที่ยวเยอะนะคะ ของมณฑลยูนนานนะคะ ก็คืออยู่เป็นทั่วๆไป แต่ที่หลักๆก็คือที่พวกที่เจียวพวกมณฑลพวกนี้นะคะ แล้วเราลองลองสังเกตดูนะคะ คือพอดีที่ที่ชาวทิเบตนะคะ คือชนเผ่าทิเบตอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นที่สูงแล้วก็ที่หนาวนะคะ เพราะฉะนั้นชุดแต่งกายของเขานะคะ คือเราเรียกว่าจ้างเผานะคะ คือเป็นชุดที่แบบยาวๆนะคะ หลวมๆ แล้วก็แบบบางที่นี่เนี่ยคือหนาวๆนี่เขาทำจากหนังสัตว์เลยนะคะ เราจะเห็นขนขนสัตว์เห็นอะไรนะคะ แล้วก็จะหนาๆนิดนึงอย่างนี้นะคะ ชุดที่ที่ว่าจ้ำเผาเนี่ยแต่ก็สีสันก็เยอะนะคะ คือมีหลายสีสีแดงสีฟ้าสีเหลืองนะคะ คือสีสดนะคะ แต่ที่อย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือชาวทิเบตนะคะ คือไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคนแก่หรือว่าคนหนุ่มเขาชอบใช้เครื่องประดับ ซึ่งเป็นเครื่องเงินนะคะ เครื่องทอง หรือว่าพวกพลอยนะคะ ที่เป็นหลายๆสีนะคะ คือมาเป็นแต่งตัว คือมาเป็นชุดแต่งกายเป็นสร้อยเป็นกำไลเป็นต้มหูเป็นอะไรก็ช่างนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังชอบพูดเล่นนะคะ บอกว่าอย่าไปเห็นว่าชาวทิเบตเขาไม่ได้บอกว่าแต่งตัวแบบอะไรอย่างนั้นนะคะ คือแค่ดูเครื่องประดับของเขานะคะ ก็อาจจะเป็นบ้านหลังหนึ่งของเราแล้วนะคะ คือเขาใส่บ้านหลังหนึ่งที่ตัวอย่างนี้นะคะ เออก็คือลักษณะประมาณอย่างนี้ แล้วภาษาของชาวทิเบตนะคะ ก็คือเป็นภาษาชนเผ่าของเขานะคะ เราเรียกว่าจ้างหยู่นะคะอ่าเรียกว่าจ้างหยู่ แล้วก็ตัวอักษรมีไหม มีนะคะ เขามีตัวหนังสือเป็นของตัวเองนะคะอ่าซึ่งที่จริงเมื่อก่อนนะคะ ก็มีตัวหนังสืออยู่แล้วนะคะ แต่แต่ละกล่องเจียวเคยบอกแล้วเขาแยกเป็นหลายกล่องนะคะ แต่ละกล่องเขาอาจจะใช้แบบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วหลังจากที่คนที่ชื่อทรงจางกัมปูเขาเอาเขามารวมแต่ละกล่องมาเป็นก้อนเดียวกันนะ คือเขาต้องการตัวหนังสือแบบเดียวที่ที่เขาสามารถใช้กับทั้งบริเวณทิเบตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งคนนะคะของตัวเองนะคะ ออกไปต่างประเทศ ไปเรียนวิธีการสร้างตัวอักษรนะคะ แล้วกลับมาคนนั้นกลับมาเขาก็เลยเออสร้างตัวอักษรออกมาที่เราทุกวันนี้เห็นนะคะ แล้วตัวอักษรเขาเรียกว่าจ้างเหวินนะคะ เราเรียกว่าจ้างเหวิน ก็คือเขาเอาตัวอักษร ภาษาสันสกฤตนะคะมาปรับแปลงอีกทีนะคะเป็นของตัวเองซึ่งเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเป็นแบบไหนนะคะในแบงก์ประเทศจีนนะคะแบงก์จีนเนี่ยก็มีตัวหนังสือเจ้าเหวินนะคะก็คือของชาวทิเบตอยู่บนนั้นนะคะแล้วชาวทิเบตเขานับถือศาสนาอะไรนะคะคือที่จริงแล้วเขามีศาสนาเป็นของกลุ่มเขาเองนะคะคือก่อนที่ศาสนาพุทธเข้ามาจากอินเดียนะคะศาสนาของเขาที่นับถือทั่วทั่วไปนี่คือชื่อศาสนาเปิ่นปัวเจียวนะคะเขาเรียกว่าเปิ่นปัวศาสนาเปิ่นปัวซึ่งเป็นศาสนาที่คนทั่วทั่วไปเขานับถืออยู่แล้วนะคะแต่หลังจากที่ก็คือศาสนาพุทธเข้ามาจากอินเดียนะคะมาถึงถึงทิเบตแล้วก็ผสมผสานกับศาสนาชาวทิเบตที่มีอยู่แล้วนะคะที่เป็นพื้นพื้นเมืองนะคะก็เลยกลายเป็นศาสนาพุทธนิกายวัชรยานทิเบตไปนะคะภาษาจีนเราเรียกว่า藏传佛教ซึ่งจะไม่เหมือนที่ไหนนะคะเออก็คือจะมีเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะแล้วมีคนเคยสงสัยก็คือเอ๊ะศาสนาพุทธเข้าไปถึงบริเวณที่ ชนเผ่าทิเบตอยู่คือเมื่อไหร่ก็จะมี การพูดแบบหลักๆก็คือสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือเขาก็คิดว่าคือเข้าไปพบเจ้าหญิงเหวินเฉินตอนที่แต่งงานไปที่ทิเบตนะคะเพราะว่าสมัยราชวงศ์ถังคือศาสนาพุทธเหมือนถือว่าเป็นแบบศาสนาของ ระดับประเทศคือเจริญมากนะคะศาสนาพุทธในสมัยราชวงศ์ถังแล้วตอนที่เขาเข้าไปแต่งงานนะคะคือเขาเอาทุกอย่างเรื่องวัฒนธรรมอะไรเข้าไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธก็เลยเข้าไปบริเวณทิเบตใน สมัยราชวงศ์ถังที่เหวินเฉิงเข้าไปนะคะแล้วอีกแบบหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะแบบช่วงที่แบบ สมจางกัมปูนะคะคือเขาเริ่มแปลพวกหนังสือของศาสนาพุทธนะคะที่เข้ามาจากอินเดียเริ่มแปลเป็นตัวหนังสือจ้างเหวินก็คือตัวหนังสือของชาวทิเบตนะคะอ่าเริ่มจากตอนนั้นก็คือเริ่มแบบมีการนับถืออะไรอย่างเนี้ยที่จริงเจียวคิดว่าก็เกี่ยวข้องกันหมดนะคะคือทุกอย่างเป็นไปได้หมดเวลาอะไรที่จะเกิดขึ้นมาก็คือมันอาจจะมาจากหลายๆด้านถึงจะเป็นแบบทุกวันนี้ที่เราเห็นนะคะอ่าก็เราก็ฟังไปเป็นความรู้นะคะอ่าเทศกาลสำคัญของชาวทิเบตมีอะไรบ้างที่แตกต่างจากชาวฮั่นหรือว่าอ่าก็คือแบบชนเผ่าอื่นนะคะเจียวยกตัวอย่างสักสามอันนะคะอ่าเทศกาลที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเฉวยตุ้นเจียนะคะเทศกาลเฉวยตุ้นแปลตรงๆก็คือคำว่าเฉวยตุ้นก็คือเหมือนแบบเป็นเทศกาลที่กินนมเปรี้ยวนะคะอ่าเราเรียกว่าซวนหน่ายที่จริงนมเปรี้ยวของชาวทิเบตนะคะเขาชอบกินมากบางงานคือแบบเดี๋ยวๆที่เราเห็นเลยนะคะเป็นน้ำน้ำอีกแบบหนึ่งที่ที่อื่นอาจจะไม่มีคือแบบนมเปรี้ยวแบบก้อนๆนะคะเอ่ออันนั้นเราก็เรียกว่าส่วนไหนเหมือนกันนะคะในวันนั้นนะคะกลุ่มทิเบตเขาก็จะเอาเอ่อนมเปรี้ยวนะคะไปถวายพระ แล้วก็ไปขอความอวยพรไปทำพิธีอะไรต่างๆ คือวันวันนั้นคือเกี่ยวกับศาสนาพุทธของเขานะคะ ตรงๆเลย เพราะฉะนั้นมีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อเทศกาลไส้ฝอนะคะไส้ฝอเจียนะคะ แล้วคนที่นับถือศาสนาพุทธนิกายวัชรยานนะคะในวันนั้นนะคะ เขาก็จะมาจากที่อื่นไปถึงเมืองลาซาซึ่งเป็นเมืองหลวงของทิเบตนะคะอ่าแล้วก็ไปไหว้พระไปทำพิธีนะคะ ถือว่าเป็นเทศกาลที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับชาวทิเบต โดยเฉพาะพวกชาวทิเบตที่อยู่บริเวณทิเบตนะคะเขาเขาจัดพิธีแบบใหญ่มากเลยค่ะ แล้วเทศกาลที่สองก็คือภาษาจีนเราเรียกว่าจั่งลี่เหนียนนะคะ ที่จริงก็คือเป็นวันปีใหม่ของชาวทิเบตของชนเผ่าทิเบตที่อยู่ทั่วประเทศจีนทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าในวัดไม่ว่าในบ้านก็จะจัดพิธีใหญ่ ญาติไปรวมกันไปเข้าวัดกันอย่างนี้นะคะ คือก็ที่จริงก็คือความสำคัญก็เหมือนแบบ วันตรุษจีนของชาวฮั่นนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเทศกาลว่างกัวเขาเรียกว่าว่างกัวเจียนะคะ ก็เป็นเทศกาลที่ฉลองผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ก็คือแบบพิธีพิเศษของเขาเองนะคะนอกจากนี้ยังมีหลายอย่างแต่เจียวพูดถึงแค่นี้นะคะวันนี้คลิปวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ